สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้น ว่าน มันอย่างเนาะคุณตาวิถีไทย <laughs> ว่านดอกทองเนาะท่านผู้ชมเนาะปะ มันเป็นได้ใดเนาะว่านดอกทองนี่เออ ดอกสีทองดอกสีเงินเพิ่นว่าเออเป็นมงคลนักแล แต่ว่าชื่อเพิ่นบอกว่าเวลาที่เขาเว้ากันนะ อีดอกทองเพิ่นว่า <laughs> เออแต่ว่าตัวนี้นี่นี่คุณตาวิถีไทยที่พามาชมเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่ ต้นว่านดอกทองสวยงามนักแล เห็นบ่นี่นี่ บ้าลีอยู่ในป่าก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ อยู่ในป่าอยู่ในป่าก็มีนี่นี่หากออกหากนะ เออที่โทมีหดงูพุ่นบ่นี่อืม อ่าที่โท ต้นนี้ปลูกไว้ที่ไหนก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่ก็มีนี่นี่ท่านผู้ชมนี่ก็มี นี่ก็มาปลูกไว้ด้านนี้ก็มีเพียบนะ คุณตาวิถีไทย อยากได้สักต้นเพิ่นว่าเอาไปปลูกนี่นี่คือสิเป็นคือสิมีเมตตามหานิยมเออเสริมเสน่ห์เออ ขึ้นชื่อว่าดอกไม้ดอกสีเงิน ดอกสีทองอะไรก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นมงคลเบิดคำว่าเงินคำว่าทองนี่เออ นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นดอกทองนี้เนี่ยเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณ อ่า หน้าโรงนี่นี่เห็นบอกมันดอกเขาสิอยู่ ดอกนี่สิออกในในพื้นท่านผู้ชมเอ้ยอ่าสิออกในพื้นเห็นบ่นี่ งามงามอืมนี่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  ออกอยู่ในอยู่ในใต้อยู่ในใต้ต้นเนาะป้าทิโท ปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีเสน่ห์เพิ่นว่ามีสง่าราศีไป ได้การได้การ คุณตาวิถีไทย เอามาปลูกไว้และก็ในห้างทองเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย ลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองหรือมาขายทองนี่เออสิเฮ็ดเป็นกระเช้าชำร่วยมอบให้คนละหนึ่งกระเช้าสวยๆงามๆอืม ผู้จัดการโรงแรมก็คือกัน เอาไปปลูกไว้เสร็จแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมคือกันอืม คุณครู เพิ่นบอกว่านักเรียน ที่บ้านใครมีต้นดอกทองบ้างยกมือขึ้นวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นดอกทองสวยๆงามๆเห็นไหมนี่ป้าที่ทกคุณครูก็ดี วิถีไทยบอกว่าเด็กชายวิถีไทยคุณครูครับ ถ้าผมจะเอาต้นดอกทองอันนี้มาเพาะพันธุ์ขายจะได้ไหมครับ ดีมากวิถีไทยว่าดีมากดีมาก เพราะว่าคนทุกวันนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ขายทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์เห็นว่า <coughs> อืมป่ะเสียงนกเสียงอย่างนกฮ้องอยู่เทิงกกไม้ท่านผู้ชมผู้ ฮ้องอยู่จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่เทิงนี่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 เห็นบ่นี่ สร้างบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมเนาะคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า ในระดับอาจารย์มหาลัยเพิ่นบอกว่านิสิตนักศึกษา ให้พวกเธอรวบรวมเกี่ยวกับต้นดอกทองอันนี้นะ เอามาเห็ด เป็นตำรงตำราไว้อืมว่านสมุนไพรต่างๆนี่เอามารวบรวมไว้เป็นเล่มเป็นหนังสือใครที่อยากได้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็มีเราจะทำเป็นข้อมูลอินเทอร์เน็ตไว้เพิ่นว่า ทางเว็บไซต์ทาง YouTube เออ ทาง Instagram นี่ลงข้อมูลไว้แล้วก็ใครอยากได้ก็แค่โหลดเข้าไป มีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์มีเน็ตนะก็สามารถค้นคว้าได้เออ เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้คุณตาวิถีไทยเผาไปเวียกไปการไปงานอืมมื้อนี้สิเอาต้นไม้ไปขายตลาดนัดท่านผู้ชมเอ้ย ฟ้าวฟ้าวฟ้าวเนาะเอาต้นดอกทองมาเป็นพระเอกในเช้าวันนี้เอาใครที่เห็นแล้วก็ขอให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครรักใครหลงใครเห็นใครชอบใครเห็นใครก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชูเห็นต้นไม้อันนี้แล้วก็สวยๆงามๆเนาะ แต่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่นี่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อต้นไม้มงคลเอาละสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือต้นดอกทองครับ ท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่ามีคนทักเข้ามาว่าคุณตาวิถีไทย นี่ไม่ใช่ต้นดอกทองเพิ่นว่าเออเอาต้นอย่างกระทักทายเข้ามาท่านผู้ชม เล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะคุณตาวิถีไทยก็บอกค่อยคล่องเรื่องสมุนไพรหรือว่าเรื่องต้นว่านต่างๆถ้าใครมีความรู้ก็มาบอกมาเล่ากล่าวเล่าสิบกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาละสำหรับวันนี้เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม